คุณปอนครับคุณคิดยังไงกับคอนเทนต์แบบนี้ครับ
เหี้ยมากครับ
แล้วมีเหตุผลไหมครับทำไมถึงเฮี้ยครับคอนเทนต์นี้ครับ
แม่งมันเหี้ยตรงน้ำปลาครับ
และอยากเข้ากับรายการนี้ไหมครับ หรืออยากอยู่เฉยๆเนาะอยู่
ก็ อยากเข้าอยู่ครับ
อยู่เฉยกับเข้ารายการอะไรดีกว่ากันครับ
ก็น่าจะเข้าแหละครับ
สรุปแล้วรายการนี้คุณอยากเข้าหรือไม่อยากเข้าครับ
ก็อยากเข้าอยู่ครับ
รวมๆนี่ดีไหมครับ
ก็ทั้งดีทั้งเหี้ยครับ คุณตามครับ คุณคิดยังไงคอนเทนต์แบบนี้ครับ
คือเอาโดยรวมเลยนะครับคอนเทนต์นี้ก็ไม่ได้เหี้ยมากหรือดีมากเท่าไหร่นะครับผมก็ก็ไม่รู้ว่าใครคิดนะครับแม่งเอาน้ำปลาเอาพริกเอามะนาวแล้วก็เอาอะไรว่าอีกอย่างหนึ่งนะ เอามะขามเปียกนะครับเอามาวางไว้แล้วก็ให้คนกินเนี่ยเดี๋ยวเราเราก็ไม่รู้นะครับเราปิดตาแล้วก็จะไปจับนะครับเออถ้าเผื่อได้ของที่เหี้ยมาแล้ว ผมก็ต้องกินใช่ไหมครับโอ้รายการนี้ไม่ดีครับเออ ไม่ดีเลยครับรายการนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดขึ้นนะผมก็งงเหมือนกันนะครับเออ แล้วมีก็จะมีของดีๆอ่ะของดีมีน้อยกว่าของเสียนะครับโอ้โห ไม่รู้จะว่าจะพูดยังไงนะครับ
แล้วสรุปคุณจะเข้ารายการนี้ไหมครับ
ไม่เข้าครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผมครับตามน้อยนะครับในวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็จะทำคลิปเว้นวรรคบางทีก็เร็วครับบางทีก็ลงคลิปเร็วบางทีก็ลงคลิปช้านะครับเออก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางทีผมก็ขี้เกียจนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนะครับผมก็แค่ตั้งกล้องไว้เฉยๆครับไม่ได้มีตะกล้องอะไรนะครับอาจจะพูดที่ตีขาดเนี่ยก็ก็ขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับเออตอนนี้เป็นกี่ภาษาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับช่วยคอมเมนต์มาได้แต่คลิปใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปนะครับแค่ครับยังไม่จบคลิปนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมก็มากับ เด็กฝึกงานใหม่ผมเองนะครับขอเรียนเชิญหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมปปอนน้อยครับ มาอยู่ตำแหน่งพ็อปครับ
ตำแหน่งอะไรครับ โอเคครับตำแหน่งพอบนะครับอันนี้ก็รายงานตัวครับเคยมาเข้าเขาเคยมาทำคลิปผมเนี่ยคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปฟาตะกอจำได้ไหมครับที่อยู่ต้นชมพูนะครับ
จำได้ครับ
อ่าต้นชมพูหรือต้นอะไรวะ อาจจะพูดทีเดียวขัดนะครับเออเออโอเคครับ
ตัวจำพู
ในเกมเออวันนี้ผมก็ยังไม่ได้บอก challenge ที่ผมจะทำเลยนะครับเออ challenge ของเราเป็น challenge นะดิบเถื่อนเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ก็ไม่ค่อยดิบเถื่อนครับมีดี แล้วก็มีอะไรด้วยครับ
มีเสียครับ
เออนั่นแหละไม่ได้เสียคือบทลงโทษนะครับเออ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพูดอบงจงเก่งอบงเจงเจงมานานแล้วนะครับเออ โอ้ยเป็นบ่ายเป็นบอเหรอ อ่ะ เออคอนเทนต์อะไรวะโอ้ลืมครับว่าจำได้แล้วจำได้แล้ว โอ้ยลืมอีกแล้วครับโอ้จำได้แล้วจำได้แล้วอ๋อ เออเอาจริงๆแล้วอ่า ก็คือคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ ปิดให้ให้คนนะครับปิดตาครับปิดตาแล้วก็เอาฉลากนะครับฉลากมี น่าจะมี มะนาวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็พริกแล้วก็มะขามนะครับ
น้ำปลา
เขียนไว้ในกระดาษแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ไม้ที่ผมได้ปักไว้ด้านนู้นแล้วนะครับเออ ได้ปักไว้แล้วเออ แล้วก็จะมีของที่แบบ แบบก็ไม่ได้ก็ดีนั่นแหละเออ ก็จะเอาไปวางไว้นะครับให้ลูกให้คุณ คนที่ปิดตาครับไปเลือกไม้นะครับว่าถ้าชอบไม้ไหนก็ เลือกมาครับเราจะมีจุดฉลากด้วยนะครับจุดฉลากว่าเออใครได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นครับก็ปิดตาไปจับไม้นะครับชอบไม้อันนี้ก็มาสมมุติว่าผมได้ ได้สามชิ้นนะครับผมก็ไปจับไม้ครับเออชอบไม้ก็เอาไม้มาสามชิ้นนะครับเออก็เอาไม้มาสามชิ้นนั่นแหละเออ อืม โอ้ยเดี๋ยวสมาธิก่อนนะครับอ่าสมาธิโอเคกลับมาคืนแล้วครับสมาธิของผมมา อืมก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปกันได้เลยนะครับไป โอเคทุกคนครับเราก็จะมีการจกฉลากนะครับเดี๋ยวผมขอจกก่อนเลยนะครับอ่า ฉลากนี้ก็จะมีถึงหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเออก็จะมีหนึ่งถึงสองหนึ่งหนึ่งถึงห้านะครับมา เดี๋ยวเรามาจบกันเลยนะครับผมขอจบคนแรกนะครับมา เราอันนี้เลยครับอืม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับเปิดดูกันเลยเปิดดูกันเลยสามอย่างนะครับทุกคนครับสามอย่างนะโอ้โหสามอย่างพอได้ครับพอได้ เดี๋ยวจะให้ท่านปอนมาเปิดดูนะครับเอามา มาเปิดครับมาเปิด ต้องม้วนดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวจำได้นะ แบบนี้ก็ไม่เอานะฮะ โอเค มาจบกันเลยครับจบครับจบครับอ่าเลือกอันไหนชอบอันไหนเอาไปเลยนะครับอ่าให้ดูผู้ชมดูครับว่ากี่อย่างนะครับกี่อย่างครับกี่อย่างสามอย่างนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับอ่าหนึ่งถึงหนึ่งสองแล้วก็สี่ห้าอยู่นี้นะครับโอ้โหก็รอดไปนะครับได้ผลละสามอย่างนะครับเอาทิ้งไปนะครับ
สามอย่างครับ
มา เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับไป นะครับเดี๋ยวเราจะมาโอ้เป่ายิงฉุบกันนะครับว่าใครจะได้เริ่มก่อนนะครับไปครับมาครับมาปราได้เปลี่ยงอ่าผมได้เอ้ยปอนได้เริ่มก่อนนะครับแพ้คือได้เริ่มก่อนนะครับโอเคฮะให้ปอนไปหลับตานะครับเออเดี๋ยวไปหลับตาเฉยๆเลย ไปหลับตาเอ้ยหันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยวผมจะเอาไม้นะครับเออไม่ใช่เอาฉลากนะครับไปวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ เอออันนี้ก็ วางไว้เลยนะครับวางไว้ อันนี้ก็วางไว้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้วางไว้เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ท่านปอนเขามาหากันเลยนะครับไปดูครับว่าเขาจะหาได้อะไรนะครับมาไปครับ มากันเลยครับเอาผ้ามาด้วยครับ ถอดหมวกครับถอดหมวกครับทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องถอดหมวกนะครับเออเราต้องถอดหมวกนะ ไปครับปิดตาครับมาท่านผู้ชมดูครับได้ว่าปิดตาไม่จริงครับ
อ่าเรากูจะมองเห็นไหม
ผ้ามันดำอยู่แล้วนะครับ
เรากูจะมองเห็นไหม ฮะ
เออก็ไม่ให้มองเห็นนั่นเลยครับ
เอาเรากูจะไปเดินกำหาอะไรได้
เดี๋ยวผมจะใบ้ให้นะครับ
จำทางมาเลยเดี๋ยว ให้กูดูทางก่อน
เออ เออนี่แหละ
นี่ตรงนี้
นี่เห็นบ่นี่
อืม
ไปปิดตาครับ
อืมนี่ สามอย่างไง
เออ หาเลยครับสามอย่างครับไป เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้เขาหาแล้วนะครับหาแล้ว
ไหนวะ
หาแล้วครับ สามอย่างครับห้ามเปิดดูก่อนครับจับมาห้ามเปิดดูครับอย่าเพิ่งเปิดครับเออมันจะมีไม้นะครับหาไปครับ <laughs> ดูตอนนี้เขาหานะครับเขาหา ได้กี่อย่างนะครับตอนนี้ครับ
อย่างเดียวครับ
เอาเจอแล้วครับเจอแล้วเอายังไม่เจอดูตอนนี้ครับเอาเจอยังครับเอาเจอยังเอาเจอแล้วครับสองอย่างนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับมาดูว่าเขาได้อะไรมันจะมีไม้ครับเอาเจอไม้แล้วหาสิครับหาสิครับ หาสิครับ เอ๊ะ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 เจอแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปอย่าเพิ่งเปิดนะครับ เนี่ยครับอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเราจะไปดูตอนผมหากันเลยนะครับเดี๋ยวให้ท่านบอลเขาไปซ่อนนะครับ มันก็ต้องเปิดก่อนบอกว่า
อืม
เออเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับว่า เขาจะได้กี่อย่างนะครับเอาให้ให้เปิดครับมันมาอยู่ร่มดีกว่าแดดก็ร้อนร้อนนะครับ เอาเปิดดูครับ
โอ้ เดี๋ยวนะ
อย่างแรกเป็นอย่างอะไรครับ
พริกครับ
พริกครับพริกครับพริกครับมาอย่างแรกก็เป็นพริกครับรู้สึกยังไงที่ได้พริกนะ อะไรครับ
นมครับ
นมครับโอ้โหได้ของแก้เผ็ดแล้วครับคุณได้อะไรครับอย่างที่สามครับ
เทสโต้ครับ
เป็นขนมนะครับอ่าไปดูเดี๋ยวเราไปดูตาผมกันเลยครับว่าผมจะได้อะไรนะครับไป
มาสลับกันนะครับให้ตามน้อยปิดตานะฮะ พอกำลังปิดตาครับ
ก็ซ้อนไปดีครับ
เอาก็เดี๋ยวดิครับ เดี๋ยวมึงจะเห็นครับ นี่นะครับ
ตาตายมืดตึ๊บเลย
เราจะวางไว้ที่เดิมฮะ
โอเคกูก็ไม่รู้คือกันว่ามันเป็นอะไร
แต่กูยีสลับไปอ่ะเออนี่ครับ เฮ้ยอีกอันนึงอยู่ไหนครับ นี่นะ มันจะสลับไปฮะ ไม่รู้ว่าตามน้อยเขาจะโดนน้ำปลาหรือไม่ฮะ อ๋อ แล้วทำไมอีกอันนึงอยู่นะเอาอันนี้
ครับมา ย่างครับ
เอาเลยครับ เอ้ยผมเอามาใส่ผิดอันครับ
เจอบนว่านี่เนาะ เฮ้ย มันต้องอยู่แถวนี้ไหม โอ้โหหาได้ตัวละอันนี่เออเออหมดเด็กกัน เออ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  หมดเด็กกัดครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกระดาษหรืออะไรเนี่ย
กระดาษครับ
ใช่ปะ เฮ้ยทำไมมันหายากจังเลย เฮ้ย
อีกนิดนึงครับ อืม
เฮ้ยไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย เฮ้ย
ตรงนั้นไม่ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะวะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นหลอดครับ
ใช่ต้องใช่ไม่ใช่ เฮ้ยว่าไอ้หมอนี่มันสลับนี่นี่ เปิดดูแล้วก็สลับนี่ไม่ใช่เอ้าเจอเฉยปะ
ตรงมาครับ
เอ้ยทำไมมันหายากจังวะ
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้อยู่ตรงไหนเออใช่เลย
นั่นแหละครับ ขยับลง
หาไม่เจอว่ะ
ขยับลงไปเยอะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นะครับ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะได้อะไรมาครับนี่ครับสามอย่างนะครับ มาเปิดดูชิ้นแรกชิ้นแรกเย็นเย็นครับโอ้โหเย็นเย็นเอ้ามีสี่อันวะ โอ้อันนี้ไม่ใช่ครับ เอ้า กูกลับมาจับมาสี่อัน
ยักเร็ว
โอ้อันนี้ไม่เอาครับ
เออ
เนี่ยเย็นเย็นครับได้เย็นเลยเนี่ย
ก็ทิ้งมะนาวครับ
แล้วก็ได้ได้มะนาวครับ เมื่อกี้เป็นมะขามนะครับอันนี้ได้มะนาวครับโอ้ได้ของ อะไรอันนี้ได้อะไรวะได้เย็นๆครับ
เย็น
อยากได้ดีเสียดีครับอ้า
น้ำปลา
วไอ้เชี่ยไอ้น้ำปลาน่าจะเอามาขามนะโอ้โหได้เย็นๆมาขวดเดียว เชี่ย โอ้มะนาวกับน้ำปลาครับมา ให้น้ำปอนกินก่อนเลยดีกว่าครับกินก่อนเลยครับ
ครับกินพริกแล้วครับ
ใช่ใช่ เอาน้ำปลากับมะนาวให้ผมด้วยครับ
อ๋อ
เออ อย่าเจ๊ตู้ด้วยครับผมคุณครับ
ครับแป๊บนึงครับนี่ครับ
โอ้โหเอานมเอ้ยไม่ใช่เอาเย็นๆให้ผมเออแก้แก้แค้นหน่อยครับ โอ้ได้นะน้ำแก้แค้นมาอันเดียวครับ
นี่ครับ ของผมนะครับ
โอ้ยคุณกินก่อนเลยครับ
ของผมกินหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้
ดูผมดิ
<laughs> คุณต้องกินหมดนะครับ
ไม่ครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับมันอันตรายครับไม่ต้องกินหมดนะครับเอาให้คุณผู้ชมดูครับอ้าปากก่อนครับ เออเซอีกครับโอ้นิดเดียวไอ้สัตว์เออเออนั่นแหละครับ ไป เป็นยังไงครับรสชาติอะ โอ้โห โอ้น้ำปลามันก็เป็นน้ำเปล่า ผมกินไม่ได้ก็อย่าไปหาว่าผมครับนี่ครับบอลยังกินไม่ได้เลยครับ กินนมล้างปากไหมครับนี่ว่าผมได้แค่อิชิตันนะครับไม่ใช่ครับเขาไม่ได้จ่ายนะไม่ต้องไม่ต้องไปพูด เผ็ดไหมเอ่ย <laughs> เอากินนมไปครับไป
เผ็ดครับ กินแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวผมมากินนะกินน้ำปลาเลย อ้าว เอาต่อเลยเอาต่อเลย อ่ะ โอ้ บ่ไหว เออ เอออยากเข้มอ่ะ แค่แบบกูเกลือสิหรอ ไม่เข้มที่ปากเลย อือหือ ได้อิชิตันไปคือว่าบเลยครับไม่ใช่ครับชอบติดปากอิชิตันแล้วเย็นๆนะ แต่ตอนนี้ไม่เย็นแล้วครับตากแดดอุ่นหมดเลย
นะครับ
แม่งเอ้ยจุกได้น้ำปลาครับ อือหือ
นะครับผมให้คุณตามลองก่อนครับ
เออพอขึ้นใจว่ะ ไอ้กูสองอย่างนี้เลย บ้าตาย
เผ็ดเหมือนเดิมครับ
อืม ไม่หาย อืม คนแพ้นะครับ ที่กินไม่ได้นะครับก็ต้องโดนลูกโป่งน้ำยิงใส่นะครับก็คือผมกับบอล ก็ มึงกินผิดบ่ได้บ่กินกินบ่ได้ก็
อืม อืม
ก็โดนจับได้สามอัน
อืม
มึงก็โดนขวางสามอัน
ด้วยอันเดียว ไม่รู้
เออ เอ้ยมึงก็โดนอันเดียว
อืม
กูกินบ่ได้สองอันกูก็โดนสองอัน
อืม
มาเดี๋ยวเราไปถามโทษบทลงโทษกันเลยถามโทษบทลงโทษเปรี้ยง เดี๋ยวเรามาทำโทษผู้แพ้กันนะครับผู้แพ้ก็สองคนนะครับก็คือสรุปแบบคลิปนี้ก็ไม่มีใครจะมาชนะนะครับ
นะครับ
อันนี้โดนหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็โดนสองครับ เดี๋ยวผมแจกปลาคนก่อนนะครับ ปลาครับอ่า นี่เลยลูกใหญ่ๆเลยนะครับหันหลังครับ หันหลังก็เหยียบมาอีกครับมาเหยียบมาอีก โอเคครับ โอ้โดนแขนเหี้ย
ครับต่อไปของคนตามครับ
ทั้งหน้าเลยทั้งหน้าเลย ว้าว เออ หลัง หลัง
โอ้
ไม่โดนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน
บอกเอาไหมเอาไหม
บอกแล้วมึงมึงกลัวงูไหม
บอกว่า
มามามา
คุณต้องเอามาแม่งกูต้องมาโดนน่ะ
เฮ้ยกูกูก็ต้องเอาใหม่ดีวะ กูต้องเอาใหม่นะมันเยอะนี่
เออ ไอ้
โคตรแสบ หมดแตกอีกเยอะเอออยากเจ็บเลย เออไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
มาครับกูจะทำมึงไงครับ มาดูก็ต้องทำใหม่แล้ววะ
เอาเว้ย มัน
เฮ้ย เยอะเยอะโอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ ใจใจ ไปครับ